ป๊าด อันนี้หั้นติเครื่องบินรบของประเทศไทย
แม่น อันนี้คือเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของประเทศไทย
อันที่ไปย่อนไข่ใส่เขมรหั้น
แม่น
อืม ใหญ่เนาะ
อืม โอ้โฮ
อืม ป๊าด
สบายดี
สบายด
สีวัสดีจ้า สวัสดีพี่ ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องขวัญกับน้องลอลาสิมา reaction คลิปเครื่องบินรบของประเทศไทยทุกคน มื้อนี้เป็นจั่งใดคืออยากเห็นเครื่องบินรบของประเทศไทย
อือ อยากเห็นแต่ตอนเพิ่นไปหย่อนไข่ใส่ อั่น เขมร
อ๋อ อยากเห็น
แม่น
ติดตามข่าวอยู่ติคือรู้ว่าเพิ่นแบบไปหย่อนไข่ใส่คลังอาวุธของเขมร
ติดตาม
อืม ติดตามเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพาน้องลอลามาเบิ่งเครื่องบินรบของประเทศไทยอีกแล้วทุกคน ติดใจบ่รู้เป็นจั่งใดเครื่องบินรบของประเทศไทย
มันคักนะที่ไปหย่อนไข่ใส่เขมรแล้วบูมบ้ามบูมบ้าม <chuckles>
เอ อ คักเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิเอาคลิปที่แบบเพิ่นมา อ่า ฝึกเนาะ หรือว่าแบบเพิ่นมีการโชว์แสดงอะ มาให้เบิ่งในการที่แบบว่าเพิ่นขับนั้นเป็นจั่งใด
อืม
แล้วแบบมันเครื่องใหญ่อลังการส่ำใดเนาะ ไปทุกคนไปเบิ่งคลิปนำน้องลากันเลยว่าสิเป็นจั่งใดเด้อทุกคน เครื่องบินรบของประเทศไทยนั้น อ๋อ ตีลังกาสามสิบแปดท่า โอ้โฮ อืม
แรงเนาะ
ไวบ่
อืม
อืม ก็จะเห็นแบบ การบินของเพิ่นเดะ ของประเทศไทยนะ
เนาะ โชว์สเต็ป
อืม เห็นบ่ควัน ควันอิหยังนี่ ควันขาวขาว น่าจะเป็น อ่า เป็นอิหยังทุกคนเนาะ น้องขวัญเองก็บ่แน่ใจว่ามันคืออิหยัง สามารถเม้นต์มาบอกน้องขวัญได้ อืม
สุดยอดเนาะ
อืม
โอ้โฮ อย่างแจ๋วอะ
อืม นักบินเพิ่นก็เก่งเดะ เพิ่นจึงแบบบินได้ขนาดนี้อะ
เนาะ
อืม โอ้โฮ
อื้อฮือ
ขนาดแบบเป็นแค่การโชว์แสดงเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นยัง จัดแสดงแบบได้อลังการขนาดนี้
ลงตัวจริงก็คือสิแบบ อืม
อืม
อลังการเลย
บอกได้เลยว่า มาร์กจุดเป้าหมายจุดใดนี่บ่มีพลาด
แม่น
คือชื่นชมอีหลี นักบินของเพิ่นแบบ
สุดยอดอะ
อืม
การแสดงอันตื่นตาตื่นใจ ที่ภูมิใจนำเสนอโดยกองทัพอากาศสิงคโปร์ณช่วงเวลาต่อไปนี้
อยากไปเห็นบ่
อยากไปเห็นแบบกับตาเลย
อยากไปเห็นกับตา
แม่น
โอ้ย ชาตินี้เราสิมีบุญวาสนาได้ไปเบิ่งบ่ แต่ว่าเนาะ เพิ่นก็จะมีการจัดโชว์แสดงทุกปีเลยเดะ มา
บ่
แม่น งานวันเด็กที่ผ่านมาเพิ่นก็มีการโชว์แสดงคือกัน
อ๋อ
โอ้โฮ เก่งอีหลี
แม่น
จะทำการหมุนรอบตัวต่อด้วยบินหงายท้องต่อต้านแรงดึงดูดของโลกสำหรับผู้ที่ทำการบินในวันนี้คือ
ทุกคน เบิ่งแล้วก็เพลินเนาะ เบิ่งแล้วก็เหมือนแบบว่า เราแบบ
โอ้โฮ
เพิ่นจัดการโชว์แสดงนี่แบบเพิ่นแสดงขนาดนี้บ่
สุดยอดเลยแบบอยากไปเห็นกับตาเลยนะเห็นแบบนี้นะ
อยากไปเห็นเนาะ อยากไปสัมผัสแบบว่า โอ้โฮ ถ้าอยู่ในแบบสนามจริง ๆ นี่คือแบบเครื่อง เสียงเครื่องนี่คือแบบ โอ้โฮ
อืม
เนาะ ขนาดเบิ่งจากคลิปแล้วยังแบบเสียงเครื่องบินนี่คือแบบกระหึ่ม กระหึ่มแบบคักอะ
เนาะ
อืม คิดจินตนาการแล้วก็อยากไปเป็นนักบินแล้วเดะบาดนี้ <chuckles>
แม่น แบบ นักบินทั้งเก่ง ทั้งหล่อ ทั้งเฟี้ยว
อืม นี่แหละเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือแบบเป็นการจัดแสดงโชว์เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของประเทศไทย ถึงแม้จะแบบว่า ใช้งานแบบบ่ค่อยแบบได้ออกมาใช้งานเนาะ แต่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดเพิ่นออกมาจัดแสดงโชว์นี้ก็คือแบบเพิ่นใส่เต็มที่อะ ที่สุดของเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
แล้วนักบินเพิ่นก็นับถือ ขอชื่นชมเลยแหละว่านักบินนี่คือเก่ง
แม่น
ถ้าบ่ได้นักบินที่เก่ง จะแบบบ่ได้ขนาดนี้
แม่น
เห็นอิหยังแหน่ในการที่เพิ่นโชว์ที่แบบรู้สึกแบบว่าว้าวแล้วแบบตื่นเต้นอะ
เพิ่น ปิ้นน่ะ
อืม เนาะ
แม่น
บินแบบหมุนๆ ปิ้นๆ
แม่น
หลายตลบ แต่การทรงตัวของเพิ่นก็แบบบ่มีผิดพลาดเนาะ นี่แหละคือนักบินที่ได้ศักยภาพ แล้วก็เครื่องบินรบก็เป็นอิหยังที่แบบทันสมัยเนาะ แล้วศักยภาพก็แบบเลิศ
แม่น
บอกได้เลยว่าบ่มีผิดหวังแน่นอนทุกคนเครื่องบินไทยเนาะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือแบบเป็นคลิปบรรยากาศที่เพิ่นแสดงโชว์ เห็นแล้วอยากได้บ่
อยากได้
<laughs> อยากได้เครื่องบินรบหรืออยากได้นักบิน
อยากได้ อยากได้ทั้งสอง
<laughs> อยากได้ทั้งสองพะนะ โอ้ย สิได้อยู่บ่เนาะ อย่างน้อยก็ขอเอามา เอามาสิเอามาจอดไสฮึ
อ้าว ก็ไปเดินจอดแหน่ <laughs>
<laughs> ประเด็นอยากเห็นได้เห็นแล้วก็อยากได้เครื่องบินรบแล้วทุกคนบัดนี้ สิเฮ็ดจั่งใดสิได้อยู่บ่ทุกคน ทุกคนคิดว่าน้องลาสิได้บ่ช่วยคอมเมนต์มาแหน่ทุกคน ฝากไว้ส่ำนี้เนาะคลิปนี้พวกเราทั้งสองก็มา reaction คลิปเครื่องบินรบของประเทศไทย พี่ๆคนใดคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวพวกเราทั้งสองคนขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกัน
สบายด
สบายดีี